ก็ณเวลานี้นะครับ ผมก็ได้มีการทำ ก่อนหน้านี้สักชั่วโมงหนึ่งนะผมได้มีการ เอาหลอดทดลองนะครับที่อยู่ใต้ขอนไม้นี่นะเอาออกนะครับ เพราะว่า เห็นตรงร่องไม้ตรงนี้ไหม ร่องไม้บริเวณเนี้ย เหมือนว่าเขาเอาดินมาถมตรงเนี้ย มาปิดนะครับไม่ให้แสงเข้านะ ผมก็เลยลองเอา หลอดทดลอง ออกดูปรากฏว่าเขานะครับ ขุดรังในดินนะ ผมก็เลยเอาหลอดทดลองออกเลย ตอนนี้หลอดทดลองก็อยู่ข้างนอกแล้วนะ ก็ยังมีตัวอ่อนอยู่นะครับก็เลยเอาเขาเรียกอะไรนะ เอาใบไม้นะครับมาปิดให้มันมืดๆไว้นะ ตรงนั้นก็ยังมี เนี่ยยังมี อยู่นะ แล้วก็ ถ้าเปิดขอนไม้ออกมามันก็จะมีรัง ที่เขาขุดลงไปข้างล่างเนี่ย ชั้นถึงชั้นดินเนี่ย อีกนะครับเนี่ยดูลองดูนะกันเนี่ยผมก็มีดินประมาณเนี้ย ข้างล่างนะ ช่วงนี้ผมใส่ดินเยอะนะครับช่วงตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ใส่ดินน้อยนะครับเพราะว่าตั้งใจตอนแรกกะจะ ทำไอ้บริเวณพื้นข้างล่างตรงเนี้ย ให้แบบใส่น้ำเลย เพราะตรงนี้เป็นทรายนะ ข้างล่างสุดเป็นทรายทุกตลอดเลยนะครับ เห็นไหมทรายเริ่มเยอะขึ้น นะครับ ตรงนี้ก็เริ่มใส่ดิน กับขุยมะพร้าวเยอะนะครับตรงนี้ ตอนแรกกะจะปลูกต้นไม้นะครับแล้วก็ ให้มันเขาเรียกอะไร ค่อยๆไล่ระดับแต่ว่า <laughs> ทำไปทำมามันก็ มั่วซั่ว ไม่ได้วางแผนเลย เนี่ยเขาก็ค่อยๆเหมือนเอาดินนะครับตอนนี้ ค่อยๆเอาดินมาถมข้างนอก ที่เขาขุดจากข้างในข้างล่าง ตรงนี้ผมก็ตั้งใจนะครับทำให้เป็น มีน้ำนะครับเผื่อเขาหิวน้ำนะให้เขากินน้ำตรงนี้เอา ทำเหมือนลำธารนะ แต่ทำของจริงไม่ได้นะ เลยทำแบบนี้แทน <coughs> ที่จริงอยากทำเป็นตู้ปลานะครับแล้วก็ เหมือนทำเป็นลำธาร มีน้ำมีอะไร ทำไปทำมาอยากเลี้ยงน้อยละ แต่จะเอาแบบว่า เพิ่มเขาเรียกอะไรนะ เลี้ยงให้มันใหญ่ๆอ่ะ รังใหญ่ๆ ก็ที่มีทั้งหมดก็อาจ จะปล่อยนะครับ คิดไว้ว่ากะจะปล่อยนะ เดี๋ยวเก็บไว้ไอ้อย่างตะลาน ดำ ตะลาน อกส้ม ตะลานบ้องขี้เถ้าก็เก็บอยากกะว่าจะเก็บอย่างละลังนะ แล้วก็จะทำเป็นกล่องแบบนี้แหละ แบบธรรมชาติ อันนี้ผมกลายเป็นมาเลี้ยงห้องที่แดดสามารถส่องถึงนะ แล้วก็เพราะว่าเขามีดินในการหลบอยู่แล้วนะ โอเค คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะ แล้วก็อนาคตจะมี อะไรใหม่ๆก็ คอยดูนะกันนะครับ เพราะตอนนี้ผมคิดว่าผมศึกษา พื้นฐานของ อะไรนะ หนามคู่อ่ะ ผมว่าผมศึกษามาพอสมควรละ ผมจึงมาทำแบบรูปแบบนี้นะ กะว่าจะจริงจังแบบว่า เดี๋ยวคงจะทำรังเล็กๆ เอาไว้ให้เขาอยู่จริงๆนะ แยกออกมานะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็อาจจะเป็น outwer นะ เดี๋ยวผมจะลองต่อท่อดูว่าเขาอยากจะออกไปอยู่ข้างนอกไหม แล้วตรงนี้เป็น outwer ไว้หาอาหารไว้ มาหาน้ำหาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ประมาณนี้กัน พูดคอนเซปต์คร่าวๆก่อน <coughs> ก็โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ